ทำได้เหรอ
ได้แล้วใช้
หลายตัวแล้วครับ
ได้ตัวเนาะ
ประมาณสักเกิ่งถุงแล้วครับ
นี่หมอรุดนะครับ
ครับผม
มาโชว์หมอรุด
สวัสดีครับผม ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรนะครับ
วันนี้มาเยี่ยมเยียนแม่สุรินทร์นะครับ
แม่สุรินทร์
เยี่ยมเยียนแม่สุรินทร์ ได้ป่าสัก5-6 โลปิ๊กบ้านเนาะ
ครับผมตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลย
ยังได้สักตัวนี่เหรอได้ล่ะ ได้เหรอ
โอ้ โอ้น้ำแห้งเนาะ
น้ำแห้งนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับ
สุดยอดเลยตอนนี้
โอ้ยวิเศษได้แล้วเนอะ ไม่ใช่
อันนี้นะครับโอ้โห
ไอ้เหี้ย เนี่ยยินดีต้อนรับอีกคนนะครับ
ไม่ใช่ของแท้
พิเศษ
ของแท้
ของแท้ใส่กระเป๋าแล้ว มันจะโฮกหน่อยครับเนี่ยช่วงเนี้ย
ล่า
ทุ่มเทขนาดเนอะตัวใหญ่ก็ฮะ
ได้เลย ได้หรอ
เจ๊กะ
ล่ะ เศษนี่
แต่ที่แม่สุรินนี่มีไข่ใจได้เนอะที่จะลองมาใจดู เจอถุงมัดกับเอวนี่นะ
อ๋อใจจะดำม้วนนะบ่ต้องรอตัวน่ะ
โอ้ มันต้องใจคล่องเนาะ
แม่นก็ใจ
ได้ก่อนพี่ อะไร ไม่ใหญ่เนาะ ใส่ให้แกนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
แต่ของแท้
แต่ขำใหญ่นะครับ
<laughs> ปลาไม่ใหญ่ครับ แต่หำใหญ่ โอเค
100%ครับผม
100% ครับ ของแท้ ของแท้ไหมครับผม ของแท้ โอ้ <laughs> หมอเสร็จ อายาเอาของแท้นะครับผม จัดไปครับ1แต้มครับ
ของแท้
ของแท้
ก็น่าจะเจอกว่านี้
ได้ครับ ได้ครับผม <laughs> โอ้ได้อยู่เด้อ อ๋อ
ติดด้วยเลิก
ครับ
ตอนนี้ก็ละเอียดซะละ
ไอ้ยา
ครับแบกเลยครับผม
นี่เลยครับ
แบกเลย
พี่แบกเลย
เกรงใจอ่ะ
ขอดูหน่อยครับว่าได้
เอาเต็มกระเป๋าเลยครับผม
โอ้เต็มเลยคาราเบล
โอ้โห
เฮ้ยเป็นไงข้าจะพูดพาสิ
จานะจานะ พี่เหรอได้เหรอ
เที่ยวเนี่ยพูดเขาอีกกันเนี่ย ที่จะดูแล้วแหละแล้วนี่
ใช่ไหมนะ อะโดดโดนด้วย ก็ที่เขาจีรอล่อที่จากไรล่อเชิงเหลือล่อเนาะ
น่าไปวิเซน
เนิร์ด มันเชียนอนเชีย นอนเชีย
เป็นพลาชนเจ้า
อันนี้ ยิงไม่ได้นะครับ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ
อ๋อ ได้บ่ จะเดินทางนี่
เอ้ยแค่เราได้นะ มาแว่
ซ่อนอยู่ได้เลย
ติดภาพก็ดีเลยนี่
ยา สายแข็ง
ไอ้มาตลอดระยอง
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
โดนอยู่วะโดนบล็อก หันกันนี่หันอยู่ป่ะ
เออเห็นแล้ว
นี่ครับ
ของแท้ครับผมของแท้
ผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี้แล้วก็ วันนี้ รับแขกนะครับ รับแขก
ของแท้นะ
มีหนุ่มห้วยฟานสัญชัย แล้วก็ คุณหมอรุดครับคุณหมอรุด
ของแท้ครับผม
คุณหมอรุดมาเที่ยวหาแล้วก็ วันชัยเนาะวันชัย แล้วก็อันนี้สุดหล่อครับสุดหล่อ
ส
สุดหล่อ
เสพชุดซูชิเหรอ
ครับ วิเศษครับนี่ครับวิเศษหมอรุดนะครับ
ครับผม
มาเที่ยวหาแล้วก็มีนี่เสียวันชัย
เสียวันชัยฮะ
นี่พ่อเลี้ยงห้วยฟาน นี่จำได้นะครับที่ไปตกปลาด้วยกันนะครับ สัญชัย นะครับหมอรุดวิเศษก็มาเที่ยวหานะครับ ก็ได้อยู่ครับปลาวันนี้พอได้อยู่
แค่โพสแขนให้คุณยอมมา